สวัสดีครับ เจอกับแอตต้อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผัดหมี่เหลืองนะครับ หรือว่าผัดหมี่โซบะใส่ลูกชิ้นปลานะครับผมเพื่อนๆอาจจะเคยชมแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนที่ยังไม่เคยเข้ามานะครับ เข้ามาชมคลิปวิดีโอการทำได้เลยนะครับ จะบอกเคล็ดลับทุกขั้นตอนเลยนะครับผมทำอย่างไรถึงน่าทานและอร่อยแบบนี้นะครับ เอาไปทำทานในครอบครัวหรือว่าเอาไปทำขายนะครับ ขายดีครับอ่านี่ครับหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนวัตถุดิบนะครับผมก็จะมีข้าวโพดอ่อนนะครับอ่าแล้วก็แครอท ผักกวางตุ้งนะครับ หรือว่ากะหล่ำปีนะครับผมอ่าเมื่อสักครู่ก็จะเห็นเป็นดอกกระหล่ำนะครับ ดอกกระหล่ำแอตตอมก็มีอยู่ในตู้เย็นหน่อยนะครับ ก็เอามาผสมนะครับอ่าแล้วก็มีลูกชิ้นปลานะครับผมเมื่อมาถึงบ้านก็ล้างนะครับล้างให้สะอาดนะครับผมแล้วก็มีเห็ดหอมแช่น้ำอุ่นๆไว้นะครับ ให้เขานิ่มแล้วก็ตัดขั้วออกด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของเส้นโซบะหรือว่าหมี่เหลืองนะครับอ่าเมื่อเมื่อสักครู่ก็จะเป็นกระเทียมกลีบนะครับผมเพื่อนอ่านี่ครับ อ่าเครื่องปรุงก็ปกติทั่วไปนะครับ จะมีน้ำมันงานะครับผมอ่าซอสปรุงรสแม็กกี้นะครับฝาเขียวฝาเหลืองนะครับ แล้วก็มีส่วนของพริกไทยป่นน้ำตาลทรายอ่านะครับผมแล้วก็น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันพืชนะครับอ่า สำหรับเมนูนี้ไม่ใส่น้ำปลานะครับอ่านะครับ อ่านี่ครับกะหล่ำปีผักต่างๆก็ล้างนะครับให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตั้งน้ำนะครับเพื่อนๆตั้งน้ำพอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เส้นลงไปลวกนะครับอ่าเพื่อเอาความมันที่เคลือบมากับเส้นออกนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำมันอะไรนะครับ ในการคลุกเส้นเนาะนะครับผมเพื่อนอ่านะครับ จะได้ทานอย่างสะอาดและก็ปลอดภัยด้วยนะครับ อ่า เอาลงไป อ่าลวกสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ตักขึ้นนะครับเพื่อนๆช้อนขึ้นนะครับ เตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะครับ เตรียมน้ำเย็นจัดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพอเราเอาเส้นขึ้นแล้วเราก็จะเอา เส้นนี้ไปแช่ในน้ำเย็นจัดๆนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับแช่ไว้สักพักหนึ่งอ่าแล้วเราก็เอาน้ำทิ้งนะครับ ใส่กระชอนไว้นะครับ เอาเส้นใส่กระชอนหรือตะแกรงไว้นะครับ ให้สะเด็ดน้ำนะครับเพื่อนๆอ่าส่วนลูกชิ้นก็ลวกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผัก ผักส่วนที่หนานะครับ เช่นแครอทข้าวโพดอ่อน ดอกกระหล่ำก็เอาไปลวกด้วยนะครับอ่าส่วนใบไม่ต้องลวกครับอ่าใบกวางตุ้งและก็ ใบของกระหล่ำปีไม่ต้องไปลวกนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดสดๆเลยนะครับ เหตุที่ลวกเพราะว่า จะได้ผัดได้รวดเร็วนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ อันนี้ก็คือลวกแล้วนะครับสำหรับข้าวโพดอ่อนและดอกกระหล่ำนะครับ อ่าลูกชิ้นก็ลวกแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปลวกก็ผ่าผ่าลูกชิ้นด้วยนะครับอ่าประมาณนี้กระเทียมสับให้เรียบร้อยอ่านะครับผม อ่าเห็ดหอมก็หั่นนะครับอ่า นี่ครับคือการเตรียมความพร้อมนะครับ เส้นลวกเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าได้เวลามาลงมือทำกันเลยนะครับตั้งน้ำมันนะครับใส่กระทะตั้งน้ำมันไปหน่อยแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ ใส่กระเทียมเยอะๆนะครับอร่อยอ่านะครับ อ่าแล้วก็ตามผักส่วนที่หนาลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมอ่าแล้วก็ก้านของกวางตุ้งนะครับ อ่า ก้านกวางตุ้งไอ้ต้อมไม่ได้ลวกนะครับเมื่อกี้นะครับอันนี้ผัดสดๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยนะครับ ก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอยนะครับผม อ่าซอสปรุงรสแม็กกี้นะครับ ขวดเขียวขวดเหลืองนะครับอ่านะครับเหมาะสำหรับการผัดนะครับเพื่อนๆ อ่ารสชาติเขาอร่อยนะครับ อ่าตามด้วยการเหยาะ น้ำมันงาไปหน่อยนึงแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับสำหรับเมนูนี้ก็จะออกความหวานหน่อยนะครับเพื่อนๆอ่าโรยด้วยพริกไทยป่นนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าไปนะครับเพื่อนๆครับผม อ่าแล้วก็ใส่ผักนะครับผมที่เราลวกไว้เมื่อสักครู่นะครับ อ่านี่ครับดอกกระหล่ำแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับ แล้วก็แครอทนะครับเพื่อนๆ อืมน่าทานจริงๆครับ ตามด้วยใส่เส้นลงไปเลยนะครับ อ่านะครับแอตตอมจะผัดเป็นสองรอบนะครับวันหนึ่งนะครับ เส้นนี้แอตตอมใช้ หนึ่งกิโลนะครับเมื่อเช้าซื้อมานะครับแล้วก็อันนี้คือผัดครึ่งกิโลนะครับทานช่วงเช้าเดี๋ยวช่วงกลางวันก็ผัดใหม่นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆนะครับผัดทีเดียวไปเลยนะครับผัดทีเดียวไปเลยแล้วก็ ใส่หม้อไว้นะครับเวลาใครหิวก็ตักทานได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยส่วนของใบนะครับใบกวางตุ้งและใบกะหล่ำปีนะครับ อ่าผัดคลุกเคล้าไปเลยนะครับให้ผัดผักเขายุบตัวนะครับ ใส่ผักเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวมันจะยุบตัวหายไปหมดเลยนะครับ อ่าช่วงนี้ก็ชิมรสชาตินะครับผมอ่าขาดเหลืออะไรก็เติมได้นะครับผม หรือว่าจะผัดเป็นรสชาติกลางๆก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็ไปเติมเครื่องปรุงเอาเองนะครับเหมือนการทำเหมือนการทานก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะครับไปเติมพริกเติมน้ำปลานะครับผมต่างหากนะครับ อืมหอมหอมครับน่าทานมาก เมนูประหยัดอีกหนึ่งเมนูที่ต้อมแนะนำวันนี้นะครับผม อ่าเป็นคนที่ชอบทาน เมนูเกี่ยวกับเส้นนะครับผมนี่ครับเสร็จแล้วนะครับผมอ่าตักใส่จานแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ปรุงอีกต่างหากนะครับด้วยการใส่พริกป่นอ่าพริกน้ำส้มหรือว่าบีบมะนาวนะครับ อ่าน้ำตาลทรายแล้วก็ใส่ถั่วลิสงป่นนะครับ อ่าเรียกว่า หอมอร่อยนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ครับเส้นนุ่มด้วยนะครับผมแล้วก็ผักก็มีความสุก นิ่มกำลังดีนะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเวลาเสร็จแล้วนะครับ อ่า ถ้าเบื่อข้าวนะครับขอแนะนำเมนูผัด หมี่เหลืองนะครับหรือว่าผัดหมี่โซบะนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจช่องต้อม ชาแนล ห้าสาม ด้วยนะครับผมมีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับหรือว่าไปเที่ยวไหนหรือว่าไปทานร้านอาหารอะไรที่อร่อยก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับผม ฝากกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันตอนไลฟ์สดตีห้าถึงหกโมงเช้าแล้วก็ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับสวัสดีครับ